สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยว ผมจะมาลงแต้มรวม2ตัวบนนะครับ ระยะยาวทั้งจำนวน3สูตรนะครับ ทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่ด้วยนะครับมาลงนะครับ ก่อนอื่นก็ฟังคำเตือนกันก่อนนะ คำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน แต้มรวม2ตัวบนนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมา เนาะ งวดที่ผ่านมามัน392นะครับได้แต้ม1ปรากฏว่าสูตรที่1ที่ลงช่องมาหลายงวดแล้วเนี่ยหลุดนะ ส่วนสูตรที่2นะครับได้เลข1นะครับเดินต่อสูตรที่3ได้เลข1เดินต่อนะครับ เป็นสูตร8ตัวนะ สูตรที่1เดินมาหลายงวดแล้วหลุดไปแล้ว เรามาตามต่อสูตรที่2กับสูตรที่3แล้วก็สูตรที่1จุด เอามาแทนสูตรที่1อีก1สูตรเป็น3สูตรนะครับ มาดูสถิติ คร่าวๆของสูตรที่2กับสูตรที่3ก่อนนะ สูตรที่2นะครับได้1นะแต้ม1ออก392 92ก็แต้ม1นะครับวิธีการทำของสูตรที่1นะครับใช้หลักแสน1ครั้งหลักหมื่น3ครั้ง หลักพัน1ครั้งหลักร้อย1ครั้งหลักสิบ1ครั้งหลักหน่วย1ครั้งหลักสิบหน้าที่1 1ครั้งหลักหน่วยหน้าที่1 2ครั้งหลักหน่วยหน้าที่2 3ครั้งหลักสิบท้ายที่1 4ครั้งบวก4ค่าคงที่5บวก9ได้4 4บวก0ได้4 4บวก5ได้9 9บวก9ได้8 8บวก3ได้1 1บวก9ได้0 8บวก2ได้0 8บวก4ได้2นะครับได้2งวดที่60นะครับ2บวก1ไป2ครั้ง2 3 4ตัวที่3บวก2ได้6นะจากนั้นบวก1ไป4ครั้ง6 7 8 9 0นะครับ ก็คือได้2 3 4 6 7 8 9 0ผลออก5 0 4 0กับ4คือแต้ม4นะครับถัดมา5 0 3 0กับ3แต้ม3ถัดมา3 3 6 3กับ6แต้ม9นะครับ0 4 1ก็คือแต้ม5นะงวดที่ผ่านมาก็คือ9กับ2 3 9 2ก็คือแต้ม1นะครับ ต่อมาสูตรที่4นะ สูตรที่3สูตรที่3งวดที่ผ่านมาก็คือได้ แต้ม1นะ3 9 2นะครับ9กับ2แต้ม1 วิธีการทำของสูตรที่3นะครับใช้หลักแสน1ครั้ง หลักหมื่น1ครั้งหลักร้อย1ครั้งหลักสิบ2ครั้งหลักสิบท้าย2ตัว1ครั้งหลักร้อยหน้าที่1 1ครั้งหลักร้อยหน้าที่2 2ครั้งหลักหน่วยหน้าที่2 4ครั้งหลักสิบท้ายที่1 1ครั้งหลักร้อยท้ายที่2 2ครั้งหลักสิบท้ายที่2 1ครั้งบวก3ค่าคงที่4บวก3ได้7 7บวก5ได้2 2บวก0ได้2 2บวก8ได้0 8บวก8ได้6 6บวก0ได้6 6บวก7ได้3 3บวก2ได้5 5บวก4ได้9 9บวก3ได้2นะครับ2บวก2นะครับตัวแรกได้4จากนั้นบวก1 4 5 6 7 8 9 0ผลออก3 3 6ก็คือ3กับ6คือแต้ม9นะครับแต้มรวม2ตัวบน ถัดมา0 4 1 4กับ1ก็คือแต้ม5นะครับ ถัดมา6กับ7ก็คือแต้ม3นะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือได้3 5 6 7 8 9 0 1ก็คือ3 9 2 9กับ2ก็คือแต้ม1นะ เดี๋ยวเรามาดู สูตรที่ 1นะครับซึ่งเข้ามาแทนสูตรที่1นะครับ มาแทนสูตรที่1นะครับ เป็นสูตร8ตัวเหมือนกันก็เดินระยะใกล้เคียงกันก็คือประมาณ80งวดนะครับ วิธีการทำนะครับสูตรที่1ใช้หลักหมื่น4ครั้งหลักร้อย1ครั้งหลักหน่วยหน้าที่1 3ครั้งหลักสิบหน้าที่2 2ครั้งหลักหน่วยหน้าที่2 1ครั้งหลักร้อยท้ายที่1 3ครั้งหลักหน่วยท้ายที่1 3ครั้งหลักหน่วยท้ายที่2 1ครั้งบวก7ค่าคงที่นะ0บวก0ได้0 0บวก4ได้4 4บวก4ได้8 8บวก9ได้7 7บวก8ได้5 5บวก6ได้1 1บวก0ได้1 1บวก7ได้8นะครับ ส่วนนี้ก็เรียงกันไปเลยเหมือนกันนะครับได้8 9 0 1 2 3 4 5เป็นเลข8ตัวเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาชนกัน3สูตรดูนะ ก็คือผลออก8 6 7ได้6กับ7ก็คือแต้ม3 0 6 0 6ถัดมาได้แต้ม6นะครับ6 6 2ก็คือ6 2ได้แต้ม8นะครับ6 6 5ก็คือ6 5ได้แต้ม1นะ9 6 2 6กับ2ก็คือแต้ม8นะครับ0 4 4ก็คือแต้ม8ตัวอย่างประมาณ20งวดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทั้ง3สูตรนะครับ เราบวกกันเลยนะ สูตรที่1นะครับ0บวก3ได้3 3บวก9ได้2 2บวก2ได้4 4บวก7ได้1 1บวก6ได้7 7บวก7ได้4 4บวก6ได้0 0บวก7ได้7นะครับสูตรที่1ได้7เรียงตัวกันไปเลยนะครับ7 8 9 0 1 2 3 4ถัดมาสูตรที่2นะครับ สูตรที่2 5กับ0ได้5 5กับ7ได้2 2กับ3ได้5 5กับ9ได้4 4กับ2ได้6 6กับ4ได้0 6กับ1ได้7 6กับ1ได้7 7กับ6ได้3 3กับ4ได้7นะครับ7บวก1ไป2ครั้งนะครับ8 9จากนั้นบวก2ได้1จากนั้นบวก1 2 3 4 5และ7 8 9 1 2 3 4 5นะต่อมาสูตรที่3 5บวก0ได้5 5กับ3ได้8 8บวก8ได้6 6บวก0ได้6 6บวก2ได้8 8บวก0ได้8 8บวก8ได้6 6บวก9ได้5 5บวก4ได้9 9บวก3ได้2 2บวก3ได้5นะครับ5บวก2ได้7 7บวก1ได้8 8บวก1ได้9 9บวก0ได้1 9บวก1ได้0 0ได้1ได้2แล้วก็3นะครับเรียงตัวกันไปนะครับ ทั้ง3สูตรนะครับ ชนเด่นแต้มรวม2ตัวบนที่เลข เริ่มที่เลข7ครบ เลข8ครบ เลข9ครบ เลข0ไม่มีสูตรที่2เลข1ครบ เลข2ครบ เลข3ครบโอ้ชนหลายตัวเลย เลข4มีไม่ครบชน6ตัวเลย ชนเยอะจังวะ พอดี ไม่ได้บวกมาดูก่อนเอาใหม่0 3 3ก็ได้2 4 1 6 1กับบวกได้7 7กับ7ได้4 4 6ได้0ได้7 5 0 2 4เป็น2 6 2 3 9น่าจะหลุดหรือเปล่า5กับ0ได้5 7ได้2 2กับ3ได้5 5กับ1ได้6 6 4ได้0 6กับ1ได้7 7กับ6ได้3อ๋อก็ถูก7 6ได้3 4ได้7ได้5กับ7ได้2ได้5 5กับได้4 4 2ได้6นั่นก็ถูกนะ อ่ะสงสัยผมจะต้องลงแต้มรวม2ตัวบน เพิ่มแล้วล่ะ นะครับ ชนกันที่3สูตรนี้นะ เอาเป็นตัวตั้งไว้ก่อนนะครับก็คือ7 8 9 1 2 3 4ก็คือ1 2 3 7 8 9 6ตัวเลย ถือว่าเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับเป็นข้อมูลแนวทางไว้ก่อนนะครับ6ตัวเลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าทุกสูตรยังเดินต่อนะครับก็คือแต้มรวม มีอยู่6แต้มนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลงแต้มรวมมาเสริม2ตัวบนเดี๋ยวผมจะลงมาเสริมให้นะครับ โอเคนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ